มีเกณฑ์การเยียวยาให้นะคะ ซึ่งมันก็จะมีอย่างที่น้องแคนบอกว่ามันมาดูเรื่องการเยียวยาสักนิดหนึ่งว่าการช่วยเหลือมันมีงบประมาณที่เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินเนี่ยอยู่ สามพันสี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
ครับ สามพันสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับ ก็เป็นตัวเลขกลมๆที่ทางนายกแจ้งมา
ค่ะ
วันก่อนนะครับ ซึ่งจะต้องเข้าหลักเกณฑ์ยังไงบ้างเนี่ยนะครับ ก็คือต้องเข้าหลักเกณฑ์เป็นกรณีอุทกภัยที่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อที่อยู่อาศัยในช่วงฤดูฝนปี หกเจ็ด ตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาคมเป็นต้นมา โดยกรณีน้ำท่วมโดยฉับพลันน้ำไหลหลากน้ำล้นตลิ่งรวมถึงการระบายน้ำส่งผลกระทบทำให้ไม่สามารถดำรงชีวิตได้อยู่ทั้งที่ประสบอุทกภัยหรือได้รับผลกระทบกรณีใดกรณีหนึ่งดังต่อไปนี้นะฮะเราอัปเดตที่น่าสำคัญแล้วกันก็คือที่อยู่อาศัยประจำเนี่ยถูกน้ำท่วมขังเกินกว่า เจ็ด วันขึ้นไป เงื่อนไขก็คือต้องเป็นบ้านที่อยู่อาศัยในประจำในพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตพื้นที่ประสบสาธารณภัยนะครับหรือประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินและมีหนังสือรับรองผู้ประสบภัยที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นออกให้อันนี้คือสิ่งที่ต้องมี
อือฮึ อืม
ถึงจะได้รับการเยียวยานั้นนะครับอ่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือการจ่ายเงินช่วยเหลือเนี่ยจะแยกเป็นแต่ละกรณีนะครับดังนี้กรณีที่อยู่อาศัยประจำอยู่เนี่ยน้ำท่วมขังติดต่อกันตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งวันก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ไม่เกินเจ็ดวัน
ค่ะ
และทรัพย์สินได้รับความเสียหายหรือว่าที่อยู่อาศัยประจำถูกน้ำท่วมขังเกินกว่าเจ็ดวันแต่ว่าไม่ถึงสามสิบวันอันเนี้ยจะได้ช่วยเหลือครัวเรือนละ ห้าพัน บาท
อ่านจำนวนเงินแล้วก็เครียด
มันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
อ่า
กรณีที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมขังติดต่อกันเกินสามสิบวันแต่ไม่เกินหกสิบวัน
ค่ะ
อันนี้จะได้ครัวเรือนละ เจ็ดพัน บาทนะครับส่วนกรณีที่ติดต่อกันเกินหกสิบวันขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะได้ความช่วยเหลือครัวเรือนละ เก้าพัน บาท
ค่ะ
นะครับนี่ก็จะจะได้ประมาณนี้ก็ สามพัน กว่าล้านเนี่ยต้องมาหารแบ่งกันเพราะว่าคนที่ประสบเหตุเนี่ยเยอะมากพี่อ้อม
คือเข้าใจอ่ะแต่พอมันดูคือคือคือมีการเยียวยามันดีกว่าไม่มีแต่พอดูตัวเลขอ่ะ
อืม มีการเยียวยา ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ใช่ไหม
มันมันน้อยแล้วกับความเสียหายที่เป็นเรื่องของเอ่อผลผลิตที่ตายยืนต้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม ครับ
ที่เขารอนะคะก็ก็พอสมควรแต่ว่าตรงงบประมาณตรงนี้คงจะต้องกลับไปดูกันแหละว่าอันนี้เป็นงบกลมที่พอจะช่วยได้เยียวยาแบบนี้
อืม อืม ใช่
ตอนนี้เขาก็เขาเรียกอะไรแบงค์เขาก็มีพักโครงการเหมือนพักหนี้ให้คนที่ประสบเหตุจากสิ่งนี้
ครับ อืม
ยืดระยะเวลาให้อีกปีหนึ่งแต่ถามว่ามันทำงานกันไปโดยที่หนี้เก่าก็ยังมีอยู่
ครับ อืม
บางคนไม่ได้เป็นหนี้แค่แบงก์ไงเป็นหนี้ตัวบุคคล
ใช่เป็นหนี้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายกู้มาทำเกษตร
นะคะ ถูกถูก
อะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นน่ะรายได้จากผลผลิตไม่มีและการเยียวยาพอบอกว่าบางคนอาจจะบอกว่าเขาให้ดีกว่าไม่ให้อันนี้ถูกต้องแต่ถามว่าหนึ่งวันน่ะไม่ได้แปลว่าความเสียหายมัน
อืม อืมอืม
มันไม่ซัดไปนะบางคนวันเดียวความเสียหายมันเกินตรงนั้น
ครับ ถูกต้องฮะ
ก็
ถือว่าเยอะมากเยอะมากจริงๆแล้วก็นี่มีข้อความออกมาเดี๋ยวโอ้โหเงินของรัฐบาลตอนนี้นอกจากช่วยเหลือน้ำท่วม
ค่ะ
สามพัน กว่าล้านเนี่ย
ค่ะ
เดี๋ยวต้องมีของ wallet อีกแสนล้านไงด้วยเหมือนกันเงินเพราะฉะนั้นเงินเนี่ยต้องแจกออกมาเยอะมากๆนะครับ
ใช่ค่ะ
มีหนึ่งข้อความบอกว่าปีห้าสี่ได้มากกว่านี้นะคะ เอาเหรอปีห้าสี่ไม่แน่ใจ
หมายถึงน้ำหรือว่าเงิน
เงินน่าจะเงินเยียวยา
เพราะปีห้าสี่น่าจะรู้สึกว่ามันจมมันเยอะยาวกว่า
อืม คือปีห้าสี่มันเยอะมากเนาะใช่ไหม
มันมัน มันเยอะเป็นเดือน
เออ
เยอะจนมาถึงทุกจังหวัดที่ไล่ลงมาไม่ว่าจะยังไงแต่แต่ถามว่าตอนนี้เอาว่าอยุธยาก็เหนื่อย
ครับ อืมอืมอืม
จังหวัดแต่ละจังหวัดอ่ะเหมือนรองรับน้ำอ่ะ
อืม ใช่ครับ
Green Morning Show.